ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิ ผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี เราอยู่ตำบลคำพีอำเภอนาแกนครพนม ชาวมูลอนย้ายมาจากเมือง
สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนนะครับ วันนี้บ่าวแอดก็จะพามาอัปเดตลูกหมูป่าย้ายคอกวันที่2ว่าเพื่อนจะกินอาหารได้ดีอยู่บ่ เกินคาดพี่น้องด้านหลังของบ่าวแอดลูกหมูแต่ละตัวตะมุตะมิกินอาหารอย่างอร่อยอร่อยเลยเนาะครับ ตามมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ อีกสักพักหนึ่งบ่าวแอดก็จะได้ พร้อมที่จะแบ่งให้เกษตรกรเพิ่นเอาไปหลกเอาไปเลี้ยงหรือว่าพร้อมย้ายบ้านทักกันเข้ามาเลยเด้อครับมาหาบ่าวแอดได้เลย 0852780846 กองทัพลูกหมูป่าด้านหลังของบ่าวแอดเลี้ยงกำลังตามุตามิเลยนะครับ พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนำเพื่อเก่าครับ ตามมาเบิ่งมาชมนำกันครับกำลังเป็นตาฮักตาเพลงเบิ่งด้านหลังของบ่าวแอดตามมาตามมาครับตามุตามิพี่น้อง จะเป็นวันที่2แล้วเนาะแต่ก่อนบ่าวแอดก็จะมีอาหารเหลือตลอด เพราะว่าอะไร เพื่อนสิบ่อยาก กินอาหารเลยตอนใหม่ๆก็ฮ้องหาแม่ตลอด แต่ทุกวันนี้ สบายซิวๆแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งในการเลี้ยงหมูป่านะเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงาม เบิ่งเนี่ยสดเอาสดเอาพี่น้องแต่ละตัวแต่ละตัวสีสันสักพักหนึงเนาะประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เนี่ย ตัวเพิ่นก็สิอ้วนคือเอื้อยเพิ่นแบบนี้ได้เนี่ยพี่น้องเนี่ย สีสันเอื้อยเพิ่นเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์ของบ่าวแอดที่เก็บไว้ในคอกของเราเนาะไม่ใช่ว่าเราจะแบ่งให้ เอื้อยอายไปเบิดเฮาก็ต้องเก็บรักษา ของเฮาพันธุ์ของเฮาไว้นำเนาะพี่น้อง เวลาไปหาแล้วมันยากเนาะเบิ่งเนี่ยนี่ เอื้อยเพิ่นอ้วนตะมุตะมิแต่ละตัวเนี่ยตัวเด็กๆนี่แต่ก่อนที่มันอยู่กับแม่เพิ่นก็บ่อ้วนปานใดเพราะว่าหยัง มันหลายตัว มันก็สิยาก บ่าวแอดต้องรีบเอาออกแยกคอกออกมาเนาะ เพราะว่าหยัง ให้แม่เพิ่นได้พักร่างกาย แต่เพิ่นได้ลูกเยอะเนาะ 13 ตัวแบบเนี้ย แต่ละตัวแต่ละตัวก็รู้ๆ อยู่เนาะครับ ถ้าประมาณห้าหกตัวเนี่ยมันจะสมบูรณ์คัก แต่ตรงนี้เพิ่นก็ต้องแย่งราวนมกัน ก็ต้อง บ่าวแอดก็ต้องเอาออก แยกออกเนาะ เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวโซยใหญ่เลย เนี่ย เนี่ย การเลี้ยงหมูป่า อย่าไปเชื่อ อย่าไปฟังคำคนหาว่านู่นว่านี่เนาะครับ เราเชื่อมั่นตัวเองในการมาทำธุรกิจอะไรก็ช่าง ที่บ่าวแอดได้ยินมาตลอดตลอดใส่หู บ่าวแอดก็ไม่สนใจหรอก เพราะว่าอะไร ของเรา เราทำ เรารัก เราชอบในอาชีพที่เราทำเนาะ มันก็จะเป็นผลพลอยได้ นู่นแหละ วันที่เราเห็นทุนเห็นกำไร แล้วคนมันสิสะออนเฮาเอง แบบนี้ที่บ่าวแอดทำเนาะ รายได้เราก็หมุนตลอด หมุนเวียนตลอด เอื้อยอ้ายเพิ่นก็แวะเวียนไปมาหาสู่กันเนาะ มาเยี่ยมมายามตลอดเนาะ ในการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนี่ย เป็นอาชีพหนึ่งที่บ่าวแอดอยากแนะนำเนาะ ช่วงนี้เป็นหยังบ่าวแอดก็อยากให้เอื้อยอ้ายดูแลรักษาเรื่องท้องหลอกท้องร่วง ท้องสอกท้องเสีย อาหารการกินในช่วงระยะที่เราแยกลูกหมูออกจากแม่เนาะ มันจะเป็นช่วงที่ถ่าย เพราะว่าหยัง การอยู่การกินเพิ่นก็เฮาระมัดระวังนิดนึง ช่วง 1 เดือนถึง 4 เดือนเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นโรคท้องร่วง ท้องร่วง เราหมั่นสังเกตอาการพฤติกรรมลูกหมูของเฮาพร้อม เวลาเพิ่นบ่สำบายเป็นจั่งใด เซื่องซึม บ่กินอาหาร เลี้ยงเยอะๆ เดี๋ยวเราก็ต้องตรวจตาไปพร้อมว่าหมูของเฮาเซื่องซึมอยู่บ่ เป็นไออยู่บ่ ถ่ายโหลงถ่ายเหลวอยู่บ่ มันจะได้รักษากันท่วงทัน ช่วงนี้น่ะ เฮาก็จะมาเลี้ยงหมู เราต้องดูแลเนาะ เป็นพิเศษช่วงระยะเวลาที่หมูเฮายังตัวเล็กๆ อยู่แบบเนี้ย เนี่ย บางครั้งบ่าวแอดก็มีเวลา บ่าวแอดก็ให้อาหารสามเวลา เนี่ย แล้วแต่ แต่ถ้าเราไม่มีเวลา บางเจ้าเขาก็ให้ครั้งเดียวจบ กินแบบธรรมชงธรรมชาติ ตัดต้นกอกต้นกล้วย ต้นหย่งต้นหญ้า เนปอกเนเปีย หญ้าวงหญ้าหวาน ถิ่มไว้ให้เพิ่น เพิ่นก็จะกินเองแบบธรรมชาติ แต่ของบ่าวแอดก็จะเลี้ยงแบบนี้เพราะว่าเรามีรายได้กับสิ่งนี้ เราก็จะดูแลเอาใจใส่ ถ้าเราเลี้ยงหาเพิ่นแข็งหลอกแข็งแรง เอื้อยอ้ายเกษตรกรที่เพิ่นมาเยี่ยมมายาม เพิ่นมาเอาไปเฮ็ดพ่อพอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เพิ่นไปต่อยอด มันก็สิได้ชื่นอกชื่นใจไปทั้งสองฝ่ายเนาะครับ ปากต่อปากตลาดที่ดีที่สุดที่บ่าวแอดได้ย้ำทุกๆคลิปเนาะครับ ที่เพราะเอื้อยอ้ายเพิ่นไปเบิ่งคลิป บางครั้งเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งจนเบิด เพิ่นก็บ่จักเนาะว่า การเลี้ยงหมูป่าเป็นแบบใด เฮาเลี้ยงหลายๆ แล้วเฮาไปหาตลาดแบบใดในโลกโซเชียลเนี่ย แล้วก็หมั่นลงไปพร้อมเนาะ เฮาก็โฆษณาสินค้าของเฮาที่มันดีจริงๆ อยากบอกต่อกันเนาะพี่น้อง เนี่ย เหมือนบ่าวแอดทำและก็สำเร็จเนาะครับ ในกองทัพแม่หมูของบ่าวแอดอยู่ในคอกแล้วก็เก็บเข้าไปไว้เรียบร้อย เพราะว่าเราผสมเรียบร้อยเนาะ สี่ห้าแม่พันธุ์เนาะ แล้วก็จะมีจะคลอดอีก และก็ตัวที่เราแยกออกมา ลูกออกมานี่ก็สองตัวของยายดอกเนี่ย ตรงนี้ ทีนี้บ่าวแอดก็จะเลี้ยงไปสักพักหนึ่ง ประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือน บ่าวแอดก็จะแยกเพศทีเนี้ย แยกตัวเมียไปไว้อีกคอกหนึ่ง ตัวผู้ก็อยู่ส่วนตัวผู้ เพราะว่าหยัง เราจะแก้ปัญหาท้องก่อนวัยอันควรเนาะ มันไม่ดี เพราะว่าหยัง ประมาณ 3-4 เดือนนี่ 5 เดือนนี่ ลูกหมูเพิ่นก็ติดสัดแล้วได้เนาะพี่น้อง เนี่ย เราก็ต้องแยกเพศออกไป เพราะว่าหยัง เวลาเพิ่นท้องไปแล้ว เพิ่นก็คลอดออกมาก็มันบ่สมบูรณ์ มันเจ็บออดๆแอดๆ เลี้ยงยาก ท้องหลอกท้องร่วง บางเทื่อก็ล้มหายตายจากไป ลูกหมูเนาะครับ ที่เราเลี้ยงที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ยังบ่สมบูรณ์เนี่ย บ่าวแอดก็ได้แนะนำเอื้อยอ้ายตลอดตลอดนี่เห็นไหม อ้วนตะมุตะมิแม่พันธุ์ของบ่าวแอดนะ ตัวเนี้ยก็เก็บไว้เนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะได้ 3 เดือนกว่าๆ แล้ว เนี่ย 3 เดือนกว่าๆ สี่ตัว เพราะว่าเราก็ต้องเปลี่ยนถ่าย พอสักพักหนึ่ง ถ้ามีเกษตรกรหรือเอื้อยอ้ายเพิ่นอยากได้แม่พันธุ์ที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เพิ่นมาเฮาก็ต้องปล่อยไปให้เพิ่น บางครั้งเพิ่นอยากได้เนาะ เฮาก็ซ่อยเหลือกันไปเพื่อเป็นอาชีพเนาะ ต่อยอดให้เอื้อยอ้ายเกษตรกรที่เพิ่นสนใจในอาชีพตรงนี้ แล้วก็จะเป็นอาชีพไม่ใช่ว่าสุดปังสุดงาม แต่ก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวเราได้ ที่บ่าวแอดได้ศึกษา บ่าวแอดได้เรียนรู้คู่กันไป เรียนผิดเรียนถูก บ่าวแอดก็บอกเสมอว่าไม่ได้เก่ง ไม่ได้เป็นเกษตรกรแบบเต็มตัว แต่บ่าวแอดก็ศึกษาไปนำพฤติกรรมของเพิ่น ในคอกของเรากินแบบนี้เนาะ เพิ่นชอบแบบนี้เนาะ แต่อีกคอกหนึ่งเขาก็จะกินอีกแบบหนึ่ง แต่สำหรับคอกเรา เราเลี้ยงแบบนี้ในสภาวะสิ่งแวดล้อมเราอยู่ ความเป็นอยู่ของเรามันเป็นแบบนี้ เราเลี้ยงให้อาหารแบบนี้ พวกบงพวกบอนเป็นหยังบ่าวแอดคือบ่ไปต้มมาให้กิน แต่บ่าวแอดก็ไม่มีเวลาไปหา เพราะว่ามันก็อยู่ในนาเนาะ แต่สักพักหนึ่งบ่าวแอดก็สลับกัน ปิ๊บบ่าวแอดก็เตรียมมาไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปหาบงหาบอนมาต้ม เพราะว่าหยัง เราจะลดต้นทุนเกี่ยวกับเอาอาหาร เพราะว่าเราเลี้ยงหมูเยอะๆ แล้วทีเนี้ย เนี่ย เลี้ยงหมูไปแล้วก็ขายไม่ได้เป็นจั่งใด มันขายได้เบิดเลยพี่น้อง แม่นหยังก็บ่ได้เหลือ คู่มื้อนี้อยู่อีสานบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าหยัง มันบ่ได้บูดบ่ได้เน่า คือกับข้าวเด้พี่น้อง หมู ถ้าเราไม่ได้ขาย เราก็เอาไว้ในคอกเราก็ต่อยอดไปก็เพิ่มเป็นขายเป็นราคาพ่อพันธุ์จากลูกหมูตรงนี้ เนี่ย แล้วก็เลี้ยงของเราไป ใจเรารักอยู่แล้ว ยิ่งเยอะยิ่งดีเนาะ แป๊บเดียวเนี่ย เห็นบ่ บ่ได้พ้อกัน ซื่นอกซื่นใจ ช่วงเทศกาลงานบุญต่างๆ ปากต่อปาก เพิ่นมารับหมูเฮาไปเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็จากบ่าวแอดก็อยากให้เอื้อยอ้ายได้เบิ่งได้ชมเนาะ ถ่ายทอดความเป็นจริง บ่ได้อิงนิยาย เลี้ยงเอง ทำเอง พูดเอง บอกต่อกันไป ของมันดีและไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีเราก็บอกต่อไปด้วยเนาะครับ ไม่ใช่ว่าจะบอกแต่สิ่งที่มันดีๆ จุดบกพร่องที่เราต้องแก้ไขในการเลี้ยงหมูป่าก็มีเนาะครับ ในสิ่งที่เรามีพวกโรคพวกภัยเพิ่นเด้ เฮาก็ต้องรู้ด้วยเนาะครับ อาหารหรือว่าเวลาเพิ่นเป็นขอกเป็นไข้ เฮาให้แบบใด สมุนไพรของเฮาแบบบ้านๆของเราเนาะ ไม่ต้องสิ้นเปลือง เนี่ย บ่าวแอดก็จะเลี้ยงหมูแบบไร้เข็มเนาะครับ เนี่ย อยากทำแบบเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติให้มากๆเนาะครับ เนี่ย ช่วงนี้บ่าวแอดก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ รักในอาชีพตรงนี้ ถามว่าบ่าวแอดทำไมงานเยอะ ทำไมมีเวลามาเลี้ยง บ่าวแอดก็จะให้อาหารเช้าเย็นเนาะ หลังจากไปก่อนไปทำงาน และก็หลังจากเลิกงาน แต่ตรงนี้บ่าวแอดมาเมื่อไหร่มีผักมีหญ้า บ่าวแอดก็จะเอามาให้กินตลอดเนาะ ให้เด็กๆเขาได้เติบโตและแข็งแรงสมบูรณ์เนาะ ตรงนี้แม่นไผเอาไปจักบ่เสียอกเสียใจ บ่แม่นว่าเลี้ยงไปแล้วหมูจ่อยไปปล่อยให้เอื้อยอ้ายเอาไปเลี้ยง คำด่ามาทางหลัง มันก็บ่สบายใจเด้พี่น้อง เนี่ย ในการเลี้ยงหมูป่าเนาะ เสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว พอเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็แยกย้ายกันไปหาหลับหานอน หมูขึ้นชื่อว่าหมู กินแล้วก็นอนเนาะ พอเพิ่นหิวเพิ่นก็ลุก เห็นได้กลิ่นคนที่เลี้ยงมาเพิ่นก็แล่นมาหา ซื่นอกซื่นใจอยู่เด้ครับ ไปหั่นไปนี่ ไปทอกไปเที่ยวก็คิดฮอดเพิ่นเนาะ ในการเลี้ยงหมูป่า เนี่ย คิดฮอดเจ้าตัวเล็กๆ ทุกๆตัวเนาะครับ แต่ก่อนก็เราเลี้ยงแบบนี้เราก็ทำใจไม่ได้ พอมีเกษตรกรเพิ่นมาขอแบ่งไปเนาะครับ เฮาก็ทำใจบ่ได้ เพราะว่าเฮาก็แพงของเฮา เรารักของเราเนาะ ในอาชีพการเลี้ยงหมูป่า แต่ก็ต้องทำใจ เพราะว่ามันก็เป็นกงกรรมกงเกวียนเนาะครับ หมุนเวียนเปลี่ยนไปตลอดเนาะครับ เนี่ย เป็นบางตัว ให้เพิ่นกัดกันเลย เนี่ย เดี๋ยวจะมีตัวแพ้แล้วก็ จะไม่ทำร้ายกันเลยทีเนี้ยเนี่ย ตัวเล็กๆมันก็จะ ถ้าเราไปแยกเนาะ มันก็เหมือนเดิม แต่ตรงนี้เราก็ฝึก ให้เพิ่นอยู่ร่วมกันเนี่ย ความเป็นอยู่ เนี่ย เริ่มหัดกินแล้วนะพี่น้องทำอย่างนี้เรามีพี่เลี้ยงคอยพาน้องๆเนาะ เพิ่น กินอาหารแต่ก่อนบ่าวแอดก็ กลุ้มใจเหมือนกันนะเป็นอาทิตย์กว่า เด็กๆจะเริ่ม มากินอาหารแต่ตรงนี้คือ เรามีประสบการณ์ในการที่เรามาเลี้ยง ช่วงระยะเวลาที่เราแยกคอกออกมาแต่ก่อนเนี่ยเป็นอาทิตย์เราต้องสูญเสีย หัวอาหารที่ให้เด็กๆกินเนาะครับ เพิ่นจะกินนิดเดียวเนาะแต่ตรงนี้มันจะมีพี่เลี้ยงเนี่ยไว้คอย ให้เพิ่นพาน้องๆกินเนี่ยคักหลายนะครับการเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงเยอะๆแบบนี้เนาะต้นทุนของบ่าวแอดก็ ไม่มีอะไรมากมายใจเรารักอยู่แล้วเนี่ยสองตัวเนี่ยก็ดู การเลี้ยงหมูป่า เสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเรามี ลูกหมูเราเยอะๆแบบนี้เราก็ มีความสุขใจเนาะครับเพราะว่าแหล่งรายได้ของเราก็จะอยู่กับลูกหมูเนาะเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวที่มันกำลังกิน สักพักหนึ่งสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยก็จะอ้วนตุ๊บปุ๊ตับปินะพี่น้องเนี่ย เห็นแล้วชอบแล้วเนาะครับเนาะ อยากหันมาเลี้ยงหมูป่าเป็นอาชีพเสริมเหมือนบ่าวแอด ก็สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งไม่ใช่สำเร็จแบบปังๆเนาะครับเลี้ยงตามแรงเราเท่าที่บ่าวแอดเลี้ยงได้เนาะเนี่ย ก็จะเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวของเรา บ่มีวัน จบสิ้นถ้าเรายังอยู่ในจุดตรงนี้เนาะพอเราบริหารเป็น สักพักหนึ่ง เรายกคอกตรงนี้ออกไปหมด 2-3แม่พันธุ์4แม่พันธุ์ของเราก็จะคลอดออกมาไล่เราจะมีเงินหมุนเวียนในครอบครัวเราตลอดเนาะครับพี่น้องให้ใครสนใจมาปุ๊บอยากได้หมูไซส์ใดไซส์เล็ก ไซส์กลาง ที่ เฮา ผสมแล้วบ่ เนี่ยยังมีจะมีหลายๆรุ่นเนาะเนี่ย เด็กๆก็ยังทะเลาะกันอยู่เนาะ เนี่ยสักพักหนึ่งเพื่อจะ ได้กินอาหารแล้วทีนี้ เรื่องของการ แยกออกมาแล้ว วันที่2กลางคืนก็จะมีเด็กๆร้องหาแม่บ้างเนาะแต่วันนี้ก็เริ่ม ออกมาหลอกมาเล่นน้ำเพื่อนแล้วเนี่ย จะเป็น หมูป่าเลือดผสม เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์เร็วที่บ่าวแอดอยากจะแนะนำ เอ้ยอ้ายหันมา มองอีกอาชีพหนึ่งเนาะ ที่มันจะสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว บางคนก็ถามมาเลี้ยงแล้วจะไปไหนบางคนเลี้ยงแล้วก็มีแต่คนเว้าข้างบ้านว่าอู้เลี้ยงไผจะมาซื้อจังสั้นจังซี่เราไม่ต้องสนใจถ้าเราจะทำอะไรแล้ว เนี่ย เราก็มองหาตลาดของเราไปเรื่อยๆและถ้าเราเลี้ยงหมูเยอะๆอย่างนี้เราจะทำยังไงตลาดมันจะเข้ามาหาเราเองนะครับ เนี่ย ขนาดเลี้ยงในหมู่บ้านปากต่อปากก็ยังจะไม่พอขายแล้วเนาะพี่น้องตรงเนี้ย มันบ่ได้บูดบ่ได้เน่าคืออาหารนะพี่น้อง เราถ้าเราไม่ได้ขายรุ่นเล็กๆเราก็จะเก็บไว้ขายรุ่น หนุ่มรุ่นสาว หรือเราจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยออกไป มันจะมาเรื่อยๆเนาะครับ ลูกค้าเราก็จะมาหาเราเรื่อยๆเรื่อยๆ คะแนนเราทำ ลูกหมูเราให้อ้วนให้พี่ตะมุตะมิเนี่ย เริ่มเพิ่นหัดกินอาหารเราก็จะเสริมวิตามินพวกพงพวกผักบ้างให้เพิ่นกินเนาะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนแล้วผักหญ้าป่าปิ้งกะหลายเดี๋ยวนี้บ่าวแอ๊กก็จะไปเอาเครื่องตัดยงตัดหญ้า ตามคันคู่นอกคูนาหรือ ผักตบชาวกชาวามาให้เพิ่นกินต้มบอกต้มบอน สูตรของการ เลี้ยงหมูอาหารการกินเพิ่นนะมี ตามท้องไร่ท้องนาของเฮาหรือว่าสวนเฮาตามข้างบ้านเนาะต้นกอกต้นกล้วยได้กินได้เบิดเนาะครับพี่น้อง เนี่ย คักหลายดีหลายเนาะครับเนี่ยในการเลี้ยงหมูป่า เนี่ย ช่วงระยะเวลาที่เราแยกคอกออกมาทีนี้ หลังจากเพิ่นบ่ได้ไปคุกคีกับแม่เพิ่นแล้ว เขาจะเปลี่ยนมา มองหาคนที่มาให้อาหารคนที่เลี้ยงเหมือนบ่าวแอดมาเพื่อจะจำกลิ่นได้ เราจะมีสัญญาณกันแบบบ่าวแอดจะเรียกแบบ เขาจะรู้เลยเขาจะวิ่งมาเลย เพราะว่านี่ก็คือเป็นเสียงแห่งอาหารเนี่ย เราไม่ต้องจำเป็นเนาะที่ว่าจะต้องเลี้ยงสองมื้อแต่เฉพาะคนที่ไม่มี เวลาเนาะครับมันจะง่ายในการเลี้ยงหมูแต่ถ้าเรามีอาหารขึ้นชื่อว่าหมูเนาะมันก็กินได้เบิดกินเบิดมื้อ มีผักมีหญ้ากระถิ่มไว้เลยเนาะครับ แต่ห้าม ที่บ่าวแอดก็เคยลงคลิปให้ดูไปแล้ว ลำที่เราให้อาหารหมูไม่ว่าจะเป็นหมูแม่ลูกอ่อนหมูตัวเล็กๆเนาะค้างคืนห้ามให้เพิ่นกินเด็ดขาดเพราะว่าจะ ช่วงระยะเวลาตรงนี้1 ถึง 3 เดือน 4 เดือนเนี่ย ลำสงลำไส้เพิ่นก็ยังบ่อยากแข็งแรง เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มกินอาหารอ่อนๆไปก่อนเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องดูแลใส่ใจในตรงนี้ เพราะว่าท้องเป็นโรคท้องร่วง ขี้หลอกขี้เหลวถ่ายหลอกถ่ายเหลว เฮาต้องเตรียมไว้ แต่บ่าวแอดก็จะกันไว้ตลอด ใบฝลอกใบฝรั่งก็มาโยนมาถิ่มไว้ให้เพิ่นไว้กินเล่นเนาะ เพราะว่ามันจะแก้เกี่ยวกับโรคท้องลงท้องร่วงเนี่ย หรือว่าใบกงใบกล้วยน้ำบอกน้ำว้า หรือเย็นๆมาถ้ามีกล้วยน้ำวงน้ำว้าบ่าวแอดก็จะเอามาโยนให้เพิ่นกินเนาะบำรุง เพราะอะไร ถ้าเราเลี้ยงด้วยความใส่อกใส่ใจ ความรัก ความใส่ใจต่อสิ่งใด สิ่งนั้นมันก็จะตกผลตอบแทนมาให้เราได้พี่น้อง เนี่ยนี่คือการเลี้ยงหมูป่า เนี่ย แต่ก่อนบ่าวแอดก็ไม่เคยผูกพันขนาดนี้พอเห็นแบบนี้แล้วชื่นอกชื่นใจดีอกดีใจเลยพี่น้อง เนี่ยมีกำลังในการขับเคลื่อน ถึงบอกว่าจะเป็นต้นถอกต้นทุนต่ำหรือสูงกับมันบ่เกี่ยวกัน มันอยู่ที่ใจเรารักหรือเปล่าในการอาชีพทำอยู่ตรงนี้ที่จุดที่เราทำเนาะเนี่ย คนสิบปากว่าไม่เท่าเราทำเองเราใส่ใจ ก็เหมือนกับอาชีพต่างๆ ที่เราทำนั่นแหละ ถ้าเราใส่อกใส่ใจ สิ่งตอบแทนมามันก็เป็นผลดีต่อเราเนาะไม่ว่าเราอยากเห็นเพื่อนเลี้ยงก็เลี้ยงแต่ปล่อยให้ลูกหมูของเราจ่อยผอมแห้งโซ อันนี้บ่าวแอดก็มีบ้างเนาะวันไหนที่เรามีกระตงกระตังเราก็ไปซื้อหัวหอกหัวอาหารมาให้เพิ่นกิน เพราะว่าหยังมันฮักมันแพงไปแล้วพี่น้องในอาชีพตรงนี้ เราก็อยากให้เพิ่นได้กินอาหารดีๆ คือคนนี่แหละพี่น้องก็ยังอยากกินอาหารดีๆก็จะกินอาหารซ้ำซากซ้ำซากแบบเก่ามันก็บ่อยากเบื่ออาหารเฮาก็เปลี่ยนไปตลอดตลอดเนาะพี่น้อง นี่สุดปังสุดงามเนาะการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเห็นบ่เห็นเด็กๆกินแล้วก็มีความสุขเนาะพี่น้อง พันธุ์ที่เราแยกลูกออกไปก็แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้เนาะเพราะว่าเราให้ลดอาหารให้กินแต่น้ำของวันก่อนวันที่เราจะแยกลูกออกเนาะเพราะว่าอะไรมันจะทำให้เต้านมหมูเฮามันบ่อักเสบเนาะเพราะว่าน้ำนมเพิ่นออกบ่เบิดเนาะพี่น้องมันก็จะทำให้เป็นเต้านมเสียเนาะในการที่เราจะผลิตหรือทับต่อไปที่เพิ่นจะมีลูกเนาะมันจะบ่ทำให้หัวนมบอดเนาะพี่น้องเนี่ยตามหลักแล้วเราไม่ต้องให้ยาแก้คงแก้ไข้แก้อักเสบอะไรแล้วเนาะนี่แล้วก็เป็นเตรียมตัวเนาะแล้วก็หมั่นสังเกตทีนี้สักพักหนึ่งเดือนประมาณเดือนหรือ2 เดือนเราก็สังเกตหมูแม่พันธุ์ลงเฮาที่แยกลูกออกเนาะสังเกตแบบใด ที่บ่าวแอดเคยย้ำเสมอเนาะครับเนาะ เอื้อยอ้ายเพิ่นก็ทักบ่าวแอดมาตลอด สังเกตพฤติกรรมเนี่ย เพิ่นสิเซื่องซึมบ่กินอาหาร ไปสักพักหนึ่งเพิ่นสิบ่อยากกินอาหาร แล้วเพิ่นก็สิยืนนิ่งๆ แล้วก็อวัยวะเพศเพิ่นก็จะแดงเป่งปานลูกตำลึงเนาะครับ แปลว่าเพิ่นพร้อมที่จะให้ตัวผู้มาทับเนาะ เนี่ย เราก็ต้องสังเกตตรงนี้ให้เป็น เพราะว่าเราสังเกตไม่เป็น ก็คือเราก็เสียเวลาในการให้เอาหกอาหารสิ้นเปลืองไปอีกเนาะครับ ตรงนี้เนาะ เนี่ย ส่วนแม่ๆ ทั้งสี่ตรงนี้ก็บ่าวแอดก็แยกออกมาแล้ว เพราะว่าทับหมดทุกตัวแล้วเนี่ย เดือนกว่าๆ แล้วเนาะ เนี่ย หรือแม่พันธุ์ที่เอื้อยอ้ายเพิ่นทักมาว่า ตัวที่ท้องแล้ว เพิ่นขายราคาเท่าไหร่ ตั้งแต่ 3,500 ถึง 6,000 เนาะครับ เพราะว่าอะไร แล้วแต่ขนาดของหมูของเรา มีความชัวร์ ถ้าไม่ชัวร์จะไม่ให้ลูกค้าเลยเนี่ย แต่ละตัว แต่ละตัว แต่นี่แต่ก่อนก็ใส่พันธุ์ดูล็อก แต่นี่ก็จะใส่พ่อพันธุ์เผือกเลือดร้อย เรียบร้อยเนาะ กลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าตัวนั้นมันได้ไม่ตอบโจทย์ให้บ่าวแอด แต่เป็นตัวผู้ชอบมากเลย ถ้าตัวเมียไม่ชอบเนาะครับ ตัวนี้ก็พร้อมอีกระยะหนึ่ง อีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็จะคลอดมาให้บ่าวแอดแล้ว มาเสริมทัพเด็กๆ ตรงนี้เนี่ย เราจะมีหมุนเวียนตลอด พอเราปล่อยคอกนี้ออกไปปุ๊บ สามสี่ตัวนี้ที่จะคลอด แล้วก็อีกสองตัวนั้นอีกเป็นหกเจ็ดตัว เรามีแม่พันธุ์เจ็ดแปดตัวนั้น เราจะมีหมุนเวียนตลอดเนาะครับ รายได้ของเราจะเข้ามาหาเราตลอด เนี่ย เราจะบ่ขาดลูกหมงลูกหมูเลย แต่ถ้าเป็นให้บ่าวแอดไปเลี้ยงสายพันธุ์เลือดร้อย มันบ่ตอบโจทย์ให้บ่าวแอด คือได้ลูกน้อยเนาะพี่น้อง และมันก็ชอบทำร้ายลูกด้วย แต่ตรงเนี้ย หมูป่าพันธุ์นี้ที่บ่าวแอดผสมข้ามสายพันธุ์มาเอง และก็ทำเอง เนี่ย ใช้ระยะเวลาที่เรามาทำก็เป็นปีเนาะ ปี 2 ปีกว่าจะได้มาเป็นพันธุ์นี้ออกมาให้บ่าวแอดเนาะ เนี่ย แต่ละข้ามสายผอกสายพันธุ์ที่เรามาทำเอง ดัดแปลงเองเนี่ย มันก็ใช้เวลาคือกัน กว่าจะได้มาเป็นหมูพันธุ์นี้เนาะครับ เนี่ย พันธุ์ผสม เนี่ย สามสี่สายพันธุ์ มันก็จะได้ลูกมาเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง เนี่ย สีสัน เนี่ย แต่ละตัว แต่ละตัว น่ารักตะมุตะมิ เนี่ยเริ่มแล้ว เราต้องเอาที่ให้อาหารไว้ขยายออกไป เพราะว่าเพื่อจะได้เผื่อแผ่ มันจะได้กินกันได้ครบเนาะครับ บ่แม่นว่าจะมาใส่อันเดียวแล้วก็เลี้ยงแบบนี้ไม่ได้เนาะครับ เพราะว่ามันจะตัวที่มันกินบ่ทันหมู่อีก เราก็ต้องดูแลใส่ใจตรงนี้ด้วยเนาะครับ เนี่ย อาหารเสริมพวกใบหมอกใบไม้ ใบกอกใบกล้วย ใบบักซีดอกซีดา หรือใบฝรั่งละ บ้านเฮานั่นละ ฮ้อง มาถิ่มไว้เพิ่นกินกันหยัง กันเพิ่นเป็นโรคท้องหลอกท้องร่วงเนาะ เนี่ย ในช่วงระยะเวลานี้ เราจะพิถีพิถันในเรื่องอาหารการกินให้ลูกหมูของเฮา เพราะว่าลำไส้เพิ่นก็ยังบ่แข็งแรง เพิ่นยังกินอาหารเหลวอยู่เนาะ หรือว่ามีถ่านหุงต้มเนาะ บ่าวแอ๊ดก็จะทุบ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 มาโยนไว้ในตรงนี้เลย โยนแล้วตัวไหนมันเป็นไอ มันกิน มันชอบนะพี่น้อง ลองทำดูเด้อ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะครับ บ่าวแอ๊ดก็สืบทอดมาจากคนเฒ่าคนแก่บอกเนาะ แก้ไอสำหรับหมูที่ไอกระต๊อกต๊อกต๊อกเนาะครับ เนี่ยเราก็จะแก้ได้เนาะครับ บัดนี้บ่าวแอ๊ดก็พามาเที่ยวมาชมการอัปเดตลูกหมูป่า หลังจากแยกคอกออกจากแม่เรียบร้อย บ่าวแอ๊ดสิขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีเงินทอง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม ปกปักรักษาเอื้อยอ้ายน้องนุ่งให้อยู่ดีสำบาย สุขคู่สุขคน รุ่งเรืองเรืองเลื่อมนะครับ โรคอย่ามาแผ่วพาน มารอย่ามาบังเบียดเนาะครับ เฮ็ดกิจการหยังขอให้ปังๆ รุ่งเรืองรุ่งเรืองสุขคู่สุขคนนะครับเด้อ ไปแล้วเด้อ ฮักหลายแพงหลายนะครับ ไปแล้วครับ